สวัสดีครับทุกคน เรามาซ้อมเต้นเพราะว่าเราจะไปแข่งที่ลพบุรีกันจ้ะ
I love a strawberry sign on the side next to you. No wasting time, can you tell me the truth?
จะ กัดกี่สี
I'm feeling you, yeah, I'm feeling you. Oh, oh. Be honest, tell me what's on your mind.
용서해줄게.
ไม่ได้แข่งโคฟนานมากวันนี้ได้กลับมาแข่งแล้วครับในวัย30 เอ้ยวัย29ยังไม่30คือมาซ้อมก่อนแล้วก็ทุกคนจะได้เห็นคลิปนี้กันก่อนที่เราจะไปแข่งวันที่15วันที่15จะเป็นคลิป vlog อีกรอบนึงเดี๋ยววันเนี้ยแค่จะมาซ้อมเฉยๆนะครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนหล่มสักกับเด็กน้อยเห็นไหมข้างหลัง ก่อนที่จะไปซ้อมหาอะไรกินก่อน นี่เห็นไหมนี่ หล่มสักพิทยาคมนะครับหาอะไรกินก่อน มาอยู่ที่ร้านอะไรกันนะ
ลองชิมไหมครับ
ร้านที่ฮอตที่สุด เดินดูอีก นี่ไงไอติมร้านนี้ดีกว่าซื้อไอติมดีกว่าเอาไอติมครับใส่ขนมปังครับ หยุดที่ร้านนี้กันดีกว่า
เราเคยซื้อแล้วป่ะ
เคยซื้อที่ปั๊มน้ำมัน
เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เว้ เว้
อะไร
เว้เว้
กินอันนี้กินอันนี้กินอันนี้อ่ะ
ไม่มี
ไฟฟ้าหมดตังค์ไปกี่บาท
10 บาท 40 บาท 50 บาท 20 บาท 14 บาท
อะไร40 บาท
อันนี้คือถ่ายอยู่ครับ
ใช่อยู่ ทุกคนจะได้ไปอยู่ใน vlog กันเถอะ มิ้นตอนนั้นมิ้นก็อยู่ใน vlog นี่หว่า <laughs> นี่ก็เป็น vlog มาซ้อม1วันนะครับอย่างที่บอกไปว่าทุกคนจะได้เห็นคลิปนี้ก่อนที่จะเห็นคลิปวันที่15เพื่อแบบว่า คนลพบุรีดูคนลพบุรีจะได้ไป เชียร์ได้ถูกต้องเนาะใช่ไหม ใช่แบงค์ป่ะ
ใช่
นั่นนะครับ
ใครวะอ๋อว่าพี่เติ้ล
คนหนึ่งเห็นไหม ตรงกลางนั้นอะ ได้เวลาเริ่มซ้อมเดี๋ยวเริ่มซ้อมมา แนะนำสมาชิกในทีมก่อนดีกว่าครับทุกคนครับเริ่มจาก พี่จองมาแนะนำตัวหน่อยครับพี่จอง
สวัสดีครับ ชื่อตองครับ สมาชิกแบ็กเอท ฉายาคือพี่จองของทีม
แต่ว่าทีมนี้ทุกคนไม่ใช่ Unity แล้วนะครับ Unity ได้ล่มสลายไปแล้วเขาไปเติบไปโตไปแยกไปย้ายไปอยู่กรุงเทพกันหมดแล้วก็ ตอนนี้เป็น unit เพชรบูรณ์เขาจะชื่อทีมของเขาว่า Back Eight นะครับ ทำเป็นเต้นตอนแรกไม่มีการมาซ้อมหรอกชื่อ แนะนำตัวครับ
ฟีฟ่าครับ
มึนหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นมันอาจจะยังไม่ได้ดูนะครับไปดูซีรีส์พวกเราได้
ที่ช่อง วันคาเมล่า งั้นผมจะรอปรบมืออยู่ข้างล่างนะพี่
3 ปี
1
จะกัดกี่สี จะกัดกี่จะกัด
สวัสดีค่ะชื่อ มินค่ะ
มินก็เป็นหนึ่งในทีมเหมือนกันนะครับแต่ว่างานนี้มินไม่ได้ลงเพราะว่าไม่ว่างเปิดเทอมมหาลัยพอดีก็เลยมาเป็นผจก.ก่อนมาเป็นคุณผจก.นี่ครับอีกหนึ่งคน ไม่เห็นผิวเหมือนตอนนั้นเลยเหมือนตอนถ่ายเล่นตอนนู้นเลยแนะนำตัวหน่อยเร็วแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
ชื่อพีมครับจำไว้นะครับคนนี้คือคนที่หลอกพี่ตั้ง
แล้วนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งเหมือนกันครับ
ใช่ครับ
รอบนี้พี่กันเป็นสปอนเซอร์จะไปแข่งลพบุรีกัน
อยู่ที่ไหนก็เป็นสปอนเซอร์นะครับ
อีกคนหนึ่งครับอันนี้ไอ้ถือกล้องพูดเองดีกว่าคนเนี้ยเป็นเจ้าของ vlog ไปเลย
สวัสดีครับชื่อ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอันนี้ช่องอะไรครับเนี่ยนี่คือช่องของพี่ตั้งนะครับผมดีใจว่าผมได้ออกมาผมชื่อแบงค์นะครับ ร้องเพลงอะไรดีครับ
อะไรก็ได้ร้องเลย
อยากให้เธอร้องรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้
ใครอยากฟังต่อต้องจ้างงานให้มาร้องเองนะครับนี่ครับผมเราอยู่ที่โรงเรียนลมศักดิ์นะครับเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้เป็นคนถือกล้องจ๊ะเอ๋
เคยออกแล้วนี่
เคยออกแล้วนี่ไงวีโอเคยออกแล้ว
ครับส่งกล้องต่อให้
อ๋อเขาอยู่ในช่องแล้วนี่หว่า
ผมจำไม่ได้ด้วย
สมาชิกอีกคนหนึ่งแนะนำตัวหน่อยครับ
ผม กำลัง
แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อแมทธิวครับ
ทีมแมทธิวอันนี้เป็นหัวหน้าทีมนะครับทุกคน แนะนำตัวหน่อยครับ
เย่ อะไรอะ
นี่ครับคนสุดท้าย แนะนำตัวหน่อยครับเอามากินหน่อยอันนี้ของพี่แก๊สกับพี่อู๋นะครับพี่อู๋มาสปอนเซอร์ด่วน
เลยครับ ชื่อเติ้ล
คนนี้โตสุดในทีมนะครับถ้ามานับพวกเราวันที่15นี้นะครับพวกเรามีแข่งที่ลพบุรีเป็นงานแข่งของโรบินสันซ้อมที่เพชรบูรณ์แต่ว่า รวบรวมเงินในการ เหมารถไปแข่งที่ลพบุรีกันอันนี้จะเป็นงานแข่งต่างจังหวัดครั้งแรกของแบ็กเอทแล้วก็เป็นงานแข่งอย่างเป็นทางการครั้งที่3ของพวกนี้นะครับเป็นเด็กแบบว่าเด็กใหม่ไม่เด็กใหม่ต้องมานั่งปั้นใหม่ตั้งแต่แรกจนจบ <laughs> ทุกคนถ่ายรูปปกกันไหมอุ้ย 1 2 3 1 2 3
นี่ครับคนสวัสดีครับคนตอนนี้นะครับแบ็กเอทแล้วก็ทีมเต้นของเราได้ หน้ากากมาแล้วครับผมเราจะมาดูกันว่า ได้หน้ากากอะไรมาครับผม
ไม่บอกหรอกไม่บอกเลยว่าคนหลังหน้ากากคือใคร
present หน่อยว่าหน้ากากตัวเองแบบมีความแตกต่างจากคนอื่นยังไง
คือหน้ากากของเราอ่ะขอถอดหน้ากากนะครับ
ถอดหน้ากากครับผม
ดาราทั้งสองท่านเลย
ใครครับผม
ไม่เห็นนะเนี่ย
ใครครับ
ครับ secret ของเรา
<laughs> คุณนะคุณอุ้ย ระบบอย่างดีนี่ครับ
มอมกีเดสะ
ครับพี่ตั้งเริ่มแล้ว
ไม่หลุดพ้นนะอยู่ทีมเก่าเขาได้ทำหน้ากากแต่รอบนี้ฉลาดขึ้นหน่อยรอบก่อนไปเอาหน้ากากที่เขาใช้เนี่ยกันสเปรย์ฉีดผม
อันนี้มีประสบการณ์แล้ว
มาย้อมสีมาพ่นซึ่งแพงมากแล้วก็โง่ไปซื้อนี่มา90
โอ้
บาทให้มัน อยู่ที่เดียวเหรอ
อุ้ยจบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวตัดไปตอนที่เราเริ่มซ้อมกันแล้วนะครับบ๊ายบาย
โอ้ก็ว่าทำไมมึงถึงมาทุ่มเทกับชุดอะไรขนาดนี้กูไม่เคยเห็นมึงทำชุดอะไรขนาดนี้คะแนนชุด25คะแนน
เต็มไหมครับ25คะแนน
เต็มเถอะ
<laughs>
เต็มเถอะ เฮ้ยเอาปากกว้างมามึง
เราได้มาแล้ว
โอ้ my god มัน
มุมนี้แสงสะท้อนนี่มุมเทวดามาก
เพราะว่าอ้าปากด้วยไง
เท่ากับหน้าฟ้าเลยหน้าเล็กมาก
หน้าเบี้ยวเลย
เขาเป็นดาราไง ดาราเขาหน้าเล็กกันทั้งนั้นแหละ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวผมจะให้ดูอินเสิร์ตก่อนนะครับ <laughs> เป็นโชว์อะไรอะ มายากลมายากลมายากลฝากนะครับติดตามพวกเราด้วยนะครับวง Black Eight VIG VR_Black 8 นะครับ WEARE_BLACKACHE ครับผม VR Black
เราจะมาจิกกล้องแบบพี่นะครับ3 2 1
อ๋อมาก
อ๋อเป็นเงี้ยดีใจไหมครับจะออกช่องที่ตั้งโต๊ะ
ดีใจนะ
ดีใจนะ
นี่ครับหน้ากาก ที่ทำมานานที่ทำหน้ากากก็คือไปซื้อหน้ากากมาจากสำเพ็งนะครับอันละ90 บาทเห็นดอกไม้ตรงนี้ปะ ที่สำเพ็งก็มีขายเป็นพวงพวงละแบบ200-300อะไรเงี้ยผมซื้อมาประมาณแบบ2 พวงมันจะมีขาวดำเทานี่แค่อย่างนี้แล้วก็เอาปืนกาวมาแปะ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 ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้คือไม้ไอติมที่เราเอากัดทำไมถึงไม่ใช้เชือกที่เราใช้ไม้ไอติมเพราะว่ามันสามารถทำอย่างนี้ได้ครับปึ๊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 บ เป็นไงนี่แหละคือเทคนิคก็คือเราใช้ไม้ไอติมแปะไว้แล้วก็ใช้ปากกัดแล้วก็เต้นไปด้วยก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลามามัดไงก็เพียงที่เราเต้นก็คือเฟกกันเลยอาหารเต้นกันดีกว่าทุกคน เราต้องโยนเลยโยนเหรอโยน โอเค มันจะสั่นๆนะทุกคนต้องแบบได้ซ้อมคาบอะฟีฟ่าเหรอใครบอกกันเนี่ย หรือพีม
พี่พิมพ์
ทำไมเป็นอย่างนี้ไม่ใช่
ไม่ก้ม
ทำไมไม่ก้มแล้วก็อันนี้ด้วยท่อนนี้อ่ะฟีฟ่าเข้าไปอีกพี่ว่าฝั่งนี้พี่อาจจะเข้ามาหน่อยนึงแบงก์ก็ต้องเข้ามาหน่อยนึง ทีมก็ต้องออกไปหน่อยนึงใช่มันแบบมันเหลื่อมอ่ะคือ3คนเนี่ยมันกำลังพอดีใช่ปะมันไม่เต็มอ่ะทุกคนมันเยาะแยะอ่ะ
มันพะวงหน้ากาก
มันพะวง
ต้องลองแบบว่า ฆ่าไปเลยก็ช่างแม่งตกก็ตก
สวยอยู่ท่อนโยนอะ แต่ทีเนี้ยมันจะลำบากคนเก็บนิดนึงต้องให้โชกุนวิ่งไปเก็บเพราะถ้ามันไม่รีบวิ่งไปเก็บอะหายคนดูนึกว่าแจก จริงหาย ไม่ได้เราซื้อมาแพงมากไปหมุน1 2 3 4
มึงชนกูแล้วล่ะ
เต้นแรงๆสะบัดหน้าสะบัดหลังให้แบบว่ามันไม่หลุดอะ
แบงค์ก้มดีแบงค์
เออ
สะบัดดีหัวขึ้น
ใช่ทีนี้ทุกคน หน้ากากอ่ะมันจะมีความหลอนให้ทุกคนอ่ะใส่ความหลอนเข้าไปด้วยหน่อยอย่างเช่นตอนเต้นน่ะมันจะเป็นแบบข้าว มันจะมีความหลอนให้ทุกคนแบบเชิดหน้าขึ้นนิดนึง ลองจินตนาการดูว่าคนดูจะเห็นเรายังไงเราเพิ่มความหลอนเข้าไปท่อนเนี้ยท่อนที่จองกุ๊กกับบีออกไปร้องอ่ะ อู้ พี่ขอล็อกแน่นๆ สั่นๆหน่อยครับวิหนึ่งตึงแค่หักหน้าหรือหักคอหรือหักอะไรก็แล้วแต่หน้ามันจะหลอนเลยแค่นี้ก็หลอนแล้วที่ให้ผู้ชมดูด้วยนี่นะครับทุกคนถ้าใส่หน้ากากเต้นอ่ะมันจะหลอนมากต้องเอาความหลอนของหน้ากากมาใส่ ความอ่อนๆหักๆอ่ะแค่หัก หักอีกพิมพ์หักแขน เออหักแขนอ่ะใช่แค่นั้นนะก็หลอนแล้ว
ฟีฟ่าทำดิ
ฟีฟ่าทำดิ ไม่หักอีก
หักคอเยอะๆ
หักแบบพิสดารเลย เอาคางขึ้นไหลลงย่อขา เอออย่างนั้นน่ะแค่นั้นก็หลอนแล้วทุกคนทีนี้ซ้อมแบบเมื่อกี้ใหม่รันกับเพลงแบบเต้นเต็มๆแบบเหมือนวันจริงอ่ะเพราะถ้าไม่เต้นเต็มเราไม่รู้ว่ามันไหวหรือไม่ไหวโอเคนะเราจะได้ดูชุดดูอะไรด้วยว่าแบบมันติดอะไรตรงไหนจะได้แก้ได้
เสมอไปตลอดไป เพื่อนให้ครบ เพื่อนให้ครบ
มาดูมาดูมาทุกคนทำไมมันสั่นยุกยิกยุกยิกยุกยิกตลอดเวลาเลยวะ หน้ากากเหรอไม่คนอะ เนี่ย
อ๋อฝ้ามันจะล้มเมื่อกี้
ฟีฟ่าสั่น
ผมจะล้มผมฝ้ามันจะล้มเมื่อกี้
พี่จองก็สั่น
ผมเหยียบขาพี่จอง
พี่จองหรือใครวะไม่ใช่พี่จองไอพีมอะโอเคทีนี้ท่อนเนี้ยมันสั่นแล้วมันต้องนิ่งนะแล้วก็ท่อนเนี้ยมันต้องเป็น feel หมดแรงเว้ยถูกแล้วมันจะมีฟีฟ่ากับพีมที่ไม่ถูก มันไม่ถูกอะมันไม่เหมือนคนอื่นอะฟีฟ่าพี่ต้องการให้มันวึบวึบอย่างเงี้ยหัวผงกลงมาเลย ก็ท่อนนี้ฟีฟ่าอย่าคิดว่าต้องออกขวาพี่ว่าต้องลงเฉียงเหมือนฝั่งเนี้ยสามก้อนเนี้ยขยับมาซ้ายนิดนึงพี่ว่าพี่น่าจะอยู่พอดีแล้วนะประมาณเนี้ย เติ้ลเถิบมาเติ้ลที่เถิบมาอันนี้ชิดไป อันนี้ก็กว้างไปนี่ว่าต้องปรับหมดเลยปรับทั้งทีมอะปรับหมดเลยอะเมื่อกี้อีกคนหนึ่งในทีมนะครับทุกคนแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ นายอัครพงษ์สามแก้ว ชื่อเล่นชื่อโชกุนครับ
ทำไมวันนี้โชกุนไม่ได้เต้น
เพราะว่าอาจ ไม่ถูก
ไป จน2 ทุ่มแล้วโรงเรียนจะปิดแล้วก็เดี๋ยวจะรันโชว์ทั้งหมด1รอบแบบเต้นเต็มทุกคนก็อาจจะยังไม่ได้ดูหรอกเพราะว่ามันจะเป็นคลิปที่ทุกคนจะได้เห็นก่อนแข่งไงเดี๋ยวเราไปดูวันแข่งดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นคลิปซ้อมไปก่อน เพื่อให้ทุกคนรู้ว่ามีแข่งวันที่15ลพบุรีนะครับโรบินสันนะครับไปซ้อมกันดีกว่า
ใส่สูทใส่หน้ากาก
ใส่เหอะใส่หน้ากากใส่สูทใส่ให้หมดเลยจ้า
หน้ากากไม่มีจ้า แล้วผมก็ไปหวังดีผิดวัน
อะไรอ่ะซิมแบบเป็นอะไรอ่ะ
เอาอ่านมาดิ
ผมอาจจะไม่ได้ไปได้นะผมอาจจะไม่ได้ไปด้วยนะครับ
ออกเสียงดิ
พี่ครับ
มาเลยเด้อ มาเลยเด้อ
용서해줄게.
ครับจบครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
หน้าตลกแน่เลย
อุ้ย บ้าคนเดียวนะครับนี่นะบ้าคนเดียวนะโอ้โห ครับ นี่นะครับ
โพสหน่อยโพสหน่อย
แฟชั่นนะครับระดับ ซุปเปอร์สตาร์นะครับ
ตริง
<laughs> โอ้ย
ซ้อมเสร็จแล้วครับเราจะไปกินข้าวกันเราต้องรีบไปกินก่อนที่ย่างให้จะหมด
พี่กันเข้าเซเว่นไปเลย
พี่กันไปซื้อยาพี่กันโดนแมงมุมกัด
จริงไหมเนี่ย
แต่แซมบัสก็เปิดอยู่ในรถก็มี
เกะไม่ออก ทาอะไรดีครับ นิ้วบวมครับ
โดนแมงมุมกัด
ไหน
ลองพ่นยาดูยัง
มันบวมอยู่ด้าน
กลัวจัง ยาสีฟันทา แล้วมันจะหายเพราะมันเย็น
ไม่ถ้าเย็นเอาไปแช่ตู้เย็นก็ได้ไหม
ครูเคยสอนว่าไม่คือไอ้
ครูชื่ออะไร
ทำไมหัวถือจัง
ถืออะไรแค่นี้เอง แค่นี้เอง
ไม่มีว่ะช่างมันเถอะ
ลองไปพยายามเปิดดูไหมล่ะ
เปิดเลยวะ
เปิดแบมบัก
ไม่เป็นไร
เปิดให้ได้เดี๋ยวว่าเป็น challenge ดีกว่าเดี๋ยวเอาไปเอาก่อนให้พวกนั้นเปิดกลับไปเอาแซมบักเพราะว่ามีแซมบักอยู่ในรถแต่ว่าไม่สามารถเปิดได้ไม่มีใครเปิดได้ก็เลยจะมาซื้อใหม่จะมาเป็น challenge กันว่าใครจะเปิดได้
ผมว่าผมเปิดได้นะไม่รู้
ลองดู <laughs> ลองดู อ่ะเปิด
มันแน่นแบบ
ระวังเล็บฉีก เฮ้ยเล็บฉีกจริงนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวพี่เฮ้ยระวังรถ ข้ามถนนก่อนปะ
ก็ นะครับก็จะเป็นหน้าอำเภอของอำเภอลมสักนะครับ
เป็นไงชอบมาไหมชอบมาเปล่า
เมื่อกี้น้องเขาเข้ากล้อง
คุณชอบมาที่นี่มากเลยครับ
ใช่ครับมาชอบมาที่นี่เพราะว่ามันมีของกินเยอะๆอ้าวหมดแล้วอาจจะคนเยอะวันนี้
ยังไงไม่มา
ใครสามารถแกะแซมบักได้พี่กันจะเลี้ยงน้ำนี่มาดูปฏิบัติการทาแซมบัก
ไหนลองสิ
อยากได้น้ำหนึ่งแก้วทุกคนขยับไปทางนู้น ได้แน่ใครจะเป็นคนได้น้ำแก้วนี้ไปหมดเวลาแล้ว
คิดว่าจะทำได้ไหมครับ
เวลาแล้ว
คิดว่าไม่มีใครทำได้ครับทุกคนกำลังทำเพื่อนิ้วของผม
<laughs> แล้วเขารักคุณมาก
ใช่ขอบคุณมากครับ
มาคนที่สองนะครับ
มีสูตรอันนี้มีสูตรใช้เสื้อ
คนแรกทำไม่ได้นะ
ใช้เสื้อ
มาคนที่สองก็น่าจะไม่รอด
ได้มั้ง
ไม่ได้ครับ
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
ครับ
เราจะมาไม่เคยสามารถ
เราจะมาท้าทาย
เฮ้ย
มีเสียง
เสียงเมื่อกี้น่าจะเสียงเล็บไม่ใช่เสียง
ใช่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋ออย่างนี้มันเลื่อนทุกคนให้เลื่อน
เล็บเหรอ
ทุกคนแบบโคตรแบบโคตรลุ้นอ่ะ
แซมบักกูยอมมึงแล้วแซมบัก
ไปซื้อน้ำรอก่อน
ได้เลยแพ็กเกจจิ้ง
ไม่ได้ครับไม่ได้
อย่าซื้อนะครับแซมบัก
เอา
ถ้าไม่เข้าถ้าเข้าจะบอกว่าแข็งแรงมาก
เขาทำเพื่อความปลอดภัยมันไม่ให้มันเดี๋ยวมันบูด
ไม่ให้เด็กเปิดเล่น
มากนี่ครับถึงแล้ว
ถึงแล้วร้านเด็ดของโชกุน และของทุกคน ไหนอันนี้เอาอะไรสตรอเบอรี่กับ
มะม่วง
มะม่วง พี่มองอะไรพี่ กล้วยด้วย แล้วก็เอาสตรอเบอรี่เดียว เพิ่มความเปรี้ยวๆหน่อย มันจะมีอะไรคุ้มกว่านี้
ไม่มีอีกแล้ว
39 บาทนะไม่เอาหวานเพิ่มเลยครับ ทุกคนเห็นพ่อลูกกันไหม <laughs> หน้าเหมือนกันไหม
คือความพยายามของพี่เติ้ลไหม
หน้าเหมือนกัน <laughs> ไม่กินเหรอ กินยัง อ้าวถ่าย vlog เหมือนกันเหรอถ่าย vlog วะ
บอก
ถ่าย vlog สรุปแล้วครับ ซีรีส์แซมบัคของเราเปิดได้แล้ว แมทธิวเปิดได้แล้วทิวจะได้กินน้ำหนึ่งแก้วฟรี ไปสั่งเลย มีน้ำปั่นบุฟเฟ่ผลไม้เปิด ก็คือเอาเงินที่จะซื้อแซมบัคใหม่มาเลี้ยงน้ำเด็กน้อย ครับ หมดภารกิจวันนี้แล้วตอนแรกว่าจะไปซ้อมเต้นต่อแต่ว่าคงไม่ไหวกันแล้วฮะ ไม่มีที่ซ้อมแล้ว แล้วก็แมทธิวก็กลับไปแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้มันต้องไปแข่งว่ายน้ำก็เลยเอ้ยพักผ่อนพักผ่อน วันนี้ก็จอยๆ ซ้อมเท่านี้พอวันหลังๆ ค่อยมาเข้มงวดกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะต้องไปกรุงเทพอีกไปแล้วนะครับ ไปเจอกันใหม่ บ๊ายบาย เจอกันที่ลพบุรีจ้า